โอ้ มา ดูไฟเจ้าปรีชา สว่างไสวเลยนะครับ อ้อสุดยอดสุดยอด ออกสองดวงเลย ทั้งอยู่บนบ้าน แล้วก็อยู่นอกบ้านครับ อยู่ในห้องเขาก็สว่างนะครับ อยู่ในห้องก็สว่าง ในห้องสว่างไหมชา เหรอ อ่าไหนเห็นไหมเห็นไหมได้บุญอันนี้ส่งเลย ได้เปิ่งเลยเนาะ ในห้องก็สว่างแล้วลูก เออนั่นเห็นไหมเห็นไหม เออได้ประโยชน์เลยเนาะ ดีละดีละใช้อย่างนี้ละปลอดภัยเนาะ มันบ่ช็อตบ่ไหม้ดี ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย ดีดีดีสุดยอดเออได้ประโยชน์ สว่างไสวเลย เนี่ย หนึ่งสองเนี่ยหนึ่งหมู่สองครับ หนึ่งสองสองหนึ่งเด้อวันนี้เด้อ ข้างบนบ้านก็มีแสง ยิ่งมืดยิ่งสว่างเขาอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ได้ประโยชน์ ในห้องก็สว่างเขาว่าในห้องนอนก็สว่าง ติดให้เขาสามจุดนะครับ แม้จะแสงเล็กน้อยยังได้พึ่งพาอาศัย ถูกที่หนึ่งกับเขานี่จะทานถวายไฟติดให้อย่างงามเลยช้าเอ้ย ขอให้ได้ที่หนึ่งเถอะนะ